กำลังนั่งเรือ อ่า อ่า ไปเรื่อยๆเลย สวย
สวย
โอ้ย้อนแสงสวยอะ GoPro อันนี้คือใช้ไมค์จากวิดีโอมอดนะผม
สวย
แล้วก็ ตอนแรกกะจะเอากล้องไปเปล่าว่ากลัวมันจะเปียกแต่ว่า เพื่อคุณภาพ <laughs> เฮ้ยภูเขาจังสวยทุกคน โอ้ วิวดีมากนะ อันนี้คือถ่ายแบบ spatial ถ่ายอะไรไม่รู้นะ ว้าว โอ้เรือจอด
เรือดีใช่
เริ่มเราเรือไลฟ์
ใช่เนี่ยไลฟ์อยู่
ว้าว
ฟ้าสวยทุกคน
สวยของแท้
ไปต่อไปกันต่อ ความแบบ Hello pretty
โอ้ภูเขาสวยนะ เมื่อกี้มันคือเกาะเขาแมแต่ที่สงสัยคือ
What is this guy?
มันมาจากไสก่อน มันคือรถขุดโคลน
What? อ่า
อ่า มาจากไสก่อน อ๋อ ที่ตรงนี้คือที่ที่หาปลาเมื่อก่อน
อ่า
อาชีพหาปลาก่อนหนึ่งอาชีพหาปลาเยอะ
เป็นจุดนัดพบไง
อ่า
ตรงสีขาวๆอ่ะ
This is the
ตรงนี้เหรอ ลอง
ตรงพื้นที่
อัน
ข้างใต้
สีขาวเนี่ยเป็นจุดนัดนัดพบของคนที่เป็นเรือหาปลา
นี้เหรอ อ่า um
อ่า
the tour guide saying this is the spot for
โอเค โอ้แสง
like fishing in
แสงสวยนะ
อ่าก็เหมือนกับมันมีหลังคานะกันแดดกัน
เอชดีอาร์
ฝน
because they have like the roof
เป็นหลังคา
from the cave over.
เมื่อกี้ไลฟ์นะผม แล้วก็เน็ตหาย ก็คือกลายเป็นว่าไลฟ์ก็คือหายหมดเลย พังนะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ตอนเดี๋ยวค่อยไลฟ์ตอนเน็ตดีๆ ตอนนี้เน็ตไม่ดีเลย ถ่ายคลิปไป ถ่ายเป็น vlog ไปแทนนะ เดี๋ยวทุกคนไปรอรอดู
Yeah.
vlog เลย ไม่ใช่ดิ ตอนนี้คือ vlog เออตอนนี้คือ
สวยมากทุกคน
vlog นะ มีการ เรือมันจะมีการขยับด้วยนะ โอ้วิวหลักล้านจริงๆทุกคน
ว้าว so fucking
ไม่ใช่หลักล้าน หลัก ล้านล้านอ่ะ สุดยอดจริงๆครับ
สวยอ่ะ
ย้อนแสง ตอนนี้ไม่ใช่ย้อนแสง แสงเต็มหน้าเลย ถ้าย้อนแบบนี้ อ่ะอย่างเงี้ยย้อน
มันสวยเกินมันสวยแบบสวยมากอ่ะ
สวย สุดยอด very good ตอนนี้เพิ่งออกมาจากเรือนะผม ซึ่ง ตรงนี้ไม่เป็นวัดนะ อันนี้ อันนี้ทุกคนจะสงสัยว่าไมค์นี่ต่อหรือเปล่านะ ความจริงไม่ใช่นะ ต่อกับไมค์ shotgun แต่นี้คือต่อกับโทรศัพท์ของคุณพ่อเนาะ ผมไม่ถ่ายเป็นเบื้องหลังนะ มันคืออะไรทศกัณฐ์ ไม่น่าใช่ ตรงนี้มันเป็นทางที่ เอ่อ ไปวัดนะผม ตรงนี้มันคือวัดเนาะ เรานั่งเรือกับหรือขับรถมาก็ได้นะครับ สวยดี แล้วข้างหลังมันวิวสวยนะ แล้วก็
I am proud.
ตอนนี้คือลมค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็
Now super windy.
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
นั่น เดี๋ยวนะ What
ฟักทอง
that?
ไม่รู้ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย
A fruit?
ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ ผมไม่รู้นะ ไม่รู้คืออะไร อ่ะมีถ้ำอยู่ข้างบน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะผม ซึ่งการก็จะมีพระ โอ้
I'm so scared. สะดุด
ต้อง
กลับมาแล้วหัวฟูใช่
โอ้ อ๋อ ข้างบนเป็นถ้ำ อ๋อ นี่เจอแล้ว เป็นถ้ำ เขาทำบันไดดีนะ
Isn't bad at all. Yeah.
อนาคตต้องเป็นบันไดเลื่อน <laughs> ไม่ใช่
Because not
ได้กล้ามขาดี
not every place that
อ๋อ เขาติดตั้งไฟด้วยนะ
having a fair price
นี่
service.
มันเป็น
Okay.
อ๋อ มันเป็นหินเลยนะครับ หิน อ่า ฮะ
I was so scared since I was very young.
มันคือเหียง
But right now in town we from playable. Oh, over here is a cave.
โอ้ มืดอยู่นะ
Uh,
นี่
this is kind of a cave
อันนี้คือไม่มี ไฟแต่ว่า นี่ก็แสงอาทิตย์โดยตรงนะ
มาก
ตีละครั้งตียังไงก่อน
ลงกันนะ ring the bell
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตีไงก่อน
ตีไปเลย
เนี่ยหรอ
เย็บ Oh no, who hit ลมเพ <laughs> อ่า
ตีครั้งแรก ตีครั้งแรก ไม่เคยตีนะ Very good ยอด แล้วก็เดินกลับทางเดิม อันนี้คือตอนแรกใส่ชูชีพมานะ เพราะว่ากัน
I love coming.
กันเรียกว่าอะไร กัน กันเรือคว่ำเป็น safety ไว้นะครับ ก็ดี เดินกลับรูปปั้น น้องเป็นเจ้าถิ่น ต้นจามจุรี อ๋อนี่เขามีป้ายติดอยู่นะ โอเค on the way back ครับทุกคน โอ้วิวสวยมาก อันนี้คนจะเป็น time lapse แหละทุกคน time lapse ยาวๆเปียกหมดแล้วยอด ก็ก็คือตอนนี้ที่บ้านที่ถ่ายไปก็คือกลับมาที่เดิม สวยจัดสุดยอด ตอนนี้ก็คือมีคนมาถ่ายรูปอยู่ เต็มเลย โอ้สวยมาก อยู่ประมาณนี้เลย สวยมาก มันคล้ายๆเหมือนรถ อะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะแต่อันนี้เหมือนเป็นรถตักนะผมยาวมาก นี่นะเป็นภูเขาฝั่งอีกด้านหนึ่งโอเคมากสวยมากครับทุกคน สุดยอด ถึงแล้ว เย่ เออ ถึงพอดี สุดยอด กลับมาที่จอดรถแล้วนะ เดินทางประมาณ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะ Very good.
ถึงแล้วทุกคน
เย่
แย่ที่เรามาเมื่อกี้นะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ได้ไปหลาย
เปียก อยู่ดีมาก
เลยนะเดี๋ยวเจอกับพี่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ฝาก กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะผมวิวสวยมาก ทุกคนอย่าลืมมากันด้วยนะ